สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆบ้านบอล วี เอ อาร์ ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากหายไปถึง ห้า วันเลยนะครับ ไม่ได้วางแนวทางหน้าช่องให้กันทั้งใน YouTube แล้วก็ในคลิปช็อตรวมไปถึงใน TikTok ด้วยนะครับ แต่ในครอบครัวของเราครับยังคงอัปเดตข่าวสารและวางแนวทางตัว วี พี ตัวเน้นให้กันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ติดตามกันอยู่อยากไปติดตามกันเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนไปได้ที่ แอท วี เอ อาร์ แปดเก้า เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีแอดนำหน้าครับ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับ member ใหม่วันนี้นะครับ เข้าร่วมครอบครัวตอนนี้รับฟรีทันทีเสื้อกีฬาสวยๆ ไปใส่กันคนละตัวเลยครับ วันนี้เองครับเราจะพากันไปโฟกัสที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ตีสามคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับคู่นี้คิกออฟกันตอนตีสามเป็นคู่ดึกเลยนะครับ เอาอย่างแรกเลยครับนั่นคือ Head to Head เจอกันมา สิบ หนหลังสุดแมนยูไนเต็ดไม่เคยแพ้ต่อเซาท์แฮมป์ตันเลยครับ อย่างแย่สุดเนี่ยก็แค่เสมอเท่านั้นครับ รวมไปถึงฟอร์มณปัจจุบันนี้เองครับเจ้าบ้านอย่างยูไนเต็ดนะครับสองเกมหลังเนี่ยผลงานดูดีใช้ได้เลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ชนะก็จริงแต่เจอกับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นครับ เกมแรกเนี่ยยันเสมอลิเวอร์พูล สองสอง ในลีก แล้วก็เกมล่าสุดยันเสมออาร์เซนอล เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปชนะช่วงดวลจุดโทษ ห้า ประตูต่อสามครับกับการทางฝั่งของเซาเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับ หลังจากเอาชนะสวอนซีไป สาม ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครับ แต่ถ้ามองลึกๆแล้วครับ เอาแค่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับ ห้า เกมหลังของเซายังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับ เรื่องนี้เดี๋ยวติดไว้สักนิดนึงแล้วจะไปพูดกันตอนทัศนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในวันนี้ครับ นั่นคือความพร้อมก่อนเกมครับ ทางด้านยูไนเต็ดเจ้าบ้านลูกทีมของรูเบนอาโมริมครับ วันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวติดโทษแบนอย่างเดียโก้ดาโลครับที่โดนแบนมาจากเกม เอฟ เอ ครับ แล้วก็ทางด้านของลุคชอวิกตอร์ลินเดิฟจอห์นนี่อีแวนแล้วก็เมสันเมาส์ทั้ง สี่ คนนี้ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนตัวที่พร้อมในวันนี้ครับผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะยังคงใช้งานเป็นอัลไตบายินเดียไปก่อนครับ เนื่องจากบายินดีเนี่ยในรายการ เอฟ เอ ครับเอนะครับมีผลงานที่ดีมากๆ ทะยานไปคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเลย รวมไปถึงทางด้านของมัตไทเดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ริซันโดมาติเนสนำทัพมาในตำแหน่งเซนเตอร์ครับ ส่วนวิงแบ็กสองฝั่งวันนี้ใช้เป็นทางด้านของนูแซมมัสราอุย ส่วนทางฝั่งซ้ายครับวันนี้ไม่มีดาโร่ต้องใช้เป็นอามัดเดียโรยืนแทนไปก่อนครับ แล้วก็ตัวรุกวันนี้เซตเดิมครับบูโน่แฟร์นันด์อาริฮันโดกานาโชแล้วก็ราสมุสฮอยรุนวันนี้พร้อมลงล่าตาข่ายครับ ส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือนครับวันนี้ทีมของอีวานยูริสครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของแจ็คสตีเฟนแล้วก็รอสจวตที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนตัวที่พร้อมในวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแลมเดลครับแผง back four วันนี้มีเทเลอร์เฮวูดเบริสครับมีทางด้านของยานเมเนเล็กนาธานวูดแล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับส่วนตรงกลางวันนี้มีเลสลี่อุโกชุกวู มีมาเทอุสเฟอร์นันเดสแล้วก็ไรอันแมนนิงส่วนตัวรุกครับวันนี้นำทัพมาโดยเจ้าหนูไทเลอร์ดิบบิงครับแล้วก็ทางด้านของคามันดินซูเลมาน่าแล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับวันนี้ใช้เป็นทางด้านของปอลโอนูอาชูครับคู่นี้เองครับอย่างที่ติดค้างกันไว้ครับนั่นคือทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับฤดูกาลนี้เนี่ยทางพรีเมียร์ลีก ยี่สิบ เกมพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นและแพ้ไปถึง สิบหก เกมเลยครับอีกหนึ่งอย่างที่พูดถึงไปแล้วครับนั่นคือ Head to Head ครับยูไนเต็ดไม่เคยแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยและวันนี้ครับก่อนเกมกระแสต่างประเทศไหลหาแมนยูไนเต็ดแบบเต็มๆครับตอนนี้ไหลไปต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วครับถ้ามองในมุมมองของคนดูบอลแล้วครับแมนยูเนี่ยโมเมนตัมไหลหาเต็มๆเลยเจอทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลยังยันที่จะไม่แพ้มาได้วันนี้เจอทีมแจกแต้มของพรีเมียร์ลีกอย่างเซาท์แฮมป์ตันไม่น่าใช่งานยากอะไรครับวันนี้ตัวหน้าช่องให้มองไปที่ยูไนเต็ด หนึ่งจุดห้า เม็ดหนึ่งมีแน่ๆรอวัดแค่เม็ดที่สองครับ